นะครับผมชุดนี้ก็ เป็นคลิปที่3แล้วนะครับ ก็ที่ลูกค้าส่ง แอมมาโมนะครับ ในชุดก็ ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เดิมทีเคยเป็นสวิตช์นะครับ ตรงนี้ก็ทำเป็น USB นะครับผม ส่วนจอ แสดงผลหรือจอ system นะครับ ก็ ต่อแล้วก็ยืดออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ เดิมทีเคยเป็น 3.5 มิลนะครับ ผมก็ทำเป็นสวิตช์นะครับผม เวลาเราเลือกหมวดนะครับ ตัวนี้ต้องใช้รีโมทนะครับผม นะครับผม FM นะครับ ตัวที่เป็น AUX เนี่ย เราเลือก AUX ตัว AUX จะอยู่ด้านหลังนะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับผม ขยับกล้องนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับผม ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็น AUX แทนนะครับ ส่วนตัว อันนี้ผมต่อนะครับ เนี่ย โหมดตรงนี้ก็เป็น AUX อันนี้ก็เป็นซับ อันนี้ผมต่อแหลมกลางนะครับ ส่วนสาย ตัวนี้ผมแถมไปในชุดนะครับผม วงจรข้างในนะครับ ก็เพิ่ม op amp นะครับ เราก็มีพัดลมเข้ามานะครับผม ตอนนี้คร่าวๆนะครับ เอามาเทสก่อนส่งครับผม ก็ อันนี้ซับผมเร่งนิดเดียวนะครับผม เสียงนะครับผมใสขึ้นนะครับ ใสขึ้นแล้วก็ ไม่บี้นะครับ คร่าวๆนะครับผมเทสก่อนส่งวันนี้ ผมก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่เข้ามาอุดหนุน ผมก็ขอ เดี๋ยวลอง USB นิดนึงครับผม USB นี่ เราเสียบปุ๊บมันเล่นเองอัตโนมัตินะครับ
ก็เมาก็แล้วกันนะคะในช่วงนี้รักสลายดับไฟปานค่ะจากคุณพี่จินตราพิลาภนะ งานดอกไฟเมืองเลยเราได้เจอกัน ฝากสัมพันธ์รัก แน่ ยังจำได้ไหมแฟนพี่ตาม
เดิมทีนะครับ
ตั้งจะมองตา
ตอนแรกนะครับผ
กัน นั่งดูหมอ
ม
ลำนั่ง
ที่รอนะครับก็คือรอตัว MP3 มานะครับ
กลา
ตอนแรก ก็ว่าจะเจาะใส่แบบนี้นะครับผม
คิดถึงพี่เหมือนวัน หนุ่มเมืองเลย
แล้วใส่อย่างนี้มัน
ที่เคยเอาใจ
ไม่สวยนะครับ ทำแบบนี้แล้วก็สวยด้วยแล้วก็เรียบร้อยด้วยนะครับผม
งานดอกไม้ปี นี้เป็นที่มา กับวันยาม
คร่าวๆครับวันนี้เทสก่อนส่งนะครับ
เย็น น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้า
ผมก็ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับที่เข้ามาอุดหนุน
เป็นคนเป็น
ฝากช่อง YouTube แอมจิ๋ว อ.ว.ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ที่